แชร์ความคิดกันในกลุ่มใหญ่นะ เริ่มต้น อยากให้บอกว่าทวดของฉันนี่ชื่ออะไร เออจะเป็นทวดถ้าคนไหนเก่งบอกทวดทางฝ่ายพ่อ ทวดทางฝ่ายแม่ได้ทั้งทวดทวดหญิงและทวดชาย นะ อาจารย์ชัยวัฒน์นี่ลุงชัยวัฒน์นี่จะรู้จักชื่อทวดทั้งหญิงทั้งชายทั้งทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ได้หมดเลย นะ เรารู้จักทวดเราไหม ว่าเราทวดชื่ออะไรนะครับทั้งทวดทางฝ่ายพ่อหรือทวดทางฝ่ายแม่ หรือทวดหญิงก็ได้ทวดชายก็ได้อ้าว ทีนี้นอกจากบอกชื่อ ทวดบอกชื่อปู่ย่าตายายบอกชื่อพ่อชื่อแม่แล้ว ถ้าให้ดีต้องบอกว่าทวดเนี่ยเป็นคนตำบลไหนหมู่บ้านไหน อำเภอไหน นะ ทำมาหากินอะไรด้วยทวดทวดเราเนี่ยเป็นใครทำมาหากินอะไรรู้ไหม นะครับพูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาก่อเรียกว่าให้รู้จักสาแหรกตนเองรู้จักเข้าใจคำว่าสาแหรกไหม สาแหรกยังเห็นอยู่บ้าง มีใครยังเห็นสาแหรกบ้างสมัยนี้ ไม่เห็นเลยยังไม่รู้จักสาแหรกเลยทั้งหลายเนี่ยคือต้นตระกูลแล้วเราก็แตกออกมานึกออกไหมนะครับพอแตกออกมาก็แตกออกมาไปอีกโน่นนะตั้งแต่เป็นร้อยร้อยปีเราก็เห็นเราเป็นใครมาจากไหนเราเรียกว่านี่คือว่า สาแหรก เข้าใจหรือเปล่า เราเรียกว่าสาแหรกมาเป็นสายสายสายกว่าจะมาถึงเราเนี่ยนะเป็นร้อยร้อยปี โอเค อ่ะ